สวัสดีครับมื้อนี้เรามาเบิ่งทางแอฟริกาตึกแหครับผมเขาตึกแหกันแบบใด <laughs> มุดเบิ่งกันนะเปียกอยู่บ่ผมนะ
เปียกด้วย
เปียกอยู่ <laughs> อันนี้น้องยะผมหยอกๆกันครับผมนี่อยู่สระน้องทักครับ มาเป็นรอบที่3แล้วครับนี่ ช่วงนี้ฤดูน้ำลดตัวนี้ โอ้มาแล้วผมเจ้าของหนอง
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเป่าสะอาด มาเทียนึงได้ป่าโตไงช่วงน้ำไหลพร้อมเลย เล็กตัวแล้วผลงาน
เลย3-4ตัวไร
ปลายัง คอ เดี๋ยวดังไฟถาเลยนะครับผมโอ้น้ำงามอยู่นี่
แต่ว่าบ่ทอหำข่อย
<laughs> แน่นอนเด้อว่ะ
โอ้ยที่ไฟจ้ะ
มีไฟทางหุ่น ให้แขวข้าวเลยนะ เราเบิ่งกันนั้นเป็นได้แหอยู่นี่ แหที่แหห่างทำใดอยู่นี่ เคินโคกยังยะอยู่นี่
หกหน้าโศก
หน้าโศก
ครับผม
หน้าโศกนะครับมีแต่โศก
โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ในนอกตัวเนาะ
ใส่โซ่แล้วที่นี่ ปาดโซ่ของก้นพร้อม แน่นอนแต่ว่าทำบนน้ำไหม โอ้เปียกอยู่ตัวนี้ มาโซ่ว่าที่นี่
ในไทยด้วยไหม
<laughs> เนี่ย โอ้ย
คือติ่ง
ทานโซ่ทามุดแหงานของฮอดก้นเนาะ อีครับรอเบิ่งผลงานพูนว่านกองกี่กล้วยลงน้ำไม่จุ้มโหลดหัว เย็นดีครับเพราะว่า ตึกในโฮมยังสิมันบ่ห่อนครับผม
วู้อ่ะ
<laughs> ดากฟู โอเคเดี๋ยวเบิ่งทักมีสัตว์เลี้ยงใหม่ครับผมเป็นหมาหน่อย
บอกว่าจังไดบอกให้ คิดเตียงร้านจอบบ้านน่ะ
พจิกไร มันซูนอยู่แต่บ่เห็นตัวเนี่ย
สูนขาเจ้าของ
บอกแล้วว่า
แห้งแล้งครับฤดูนี้บอกเลย
มันออกปล่อย
คันบ่เผาก็บ่ได้เฮ็ดว่าซั่นเขาจะว่าบ่ออกฮอดหน่อไม้ บ่ออกฮอดโจด คนหาอยู่หากินก็มาลอยเผาปลาว่าที่นี่
มันออกปล่อยก่อน
จากข่อยคือผู้อ่ะ
นี่อุปกรณ์การหากินครับผม
ตาปลายนู่นมัน เล่นถึงยัง
เดี๋ยวโซ่กันเดี๋ยวไปเบิ่งดอกเบิ่งมาหน่อยก่อนเฮ้ย ซื้อหยังทักนี่
มากล่องมากล่องเอง
ขาวดี ฮะ
ไม่รู้
ไมโล
ห่วยก็ซื้อตรงขามใช่ไหม
แสดงว่ามากินไมโลเลย ได้ตั้งซื้อหมาเอาไมโล เออมันจะขูดขนง่ายเดี๋ยวว่า <laughs> ออมรายการนี้นี่นาคือจังกัน เห็นอมนี่
เดี๋ยวผมไป
<laughs> เออ นาคือจนฟ้อนก็เห็นนี่เว้ย
คือกัน คนโดนงานที่นี่
ผลงานผมออกมาก่อนผม2 ชั่วโมงหมดเลยนี่ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ ถือว่าเป่าสะอาดครับผม คนอิ่มอยู่เบิดครอบครัวอยู่
ไม่ได้ปลาตัวนี้ตัว
ถามบอลไหมนั่นก็บอลมันเก่านี่ละ
บ่หนาบ้านเลย
นี่เป็นคนปลาดังไฟครับผม
ไม่ร้ายปานนั้นบ่
เขาขี่หินไหมทุบกันไหม <laughs> นี่
เพราะว่ารอส้มมือ
เออจวดเถิน เพราะเป็นหยังดอกใหม่ป้าหมดแล้วเลาะนี่
ตัวแหขึ้นแล้วบ่
ไม่ มันงูไผ
บ่ไผแล้วมันออกแล้วมันบ่ไผ
อยู่
ไม้อยู่ขาลิตัดนะครับ
ตัว ตัวเป็นโลมันเนี่ยตัวอยู่ในแห
ลูกดีเป็นร่องแต่ไม่ยางแล้วครับ
หมา
ลูกดีเนี่ยมันติดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
น้องผู้ใดนี่
หยิบมัน
ไอ้หนาเนาะ
มันยาวหัวใจของเจ้าลงไปใส่
บ่เลี้ยว อยู่ไปทางพี่
เลยได้อยู่
แล้วก็ ลงคือกูกลางลงไป
เป็นหอมแดงนะครับ เป็นปลาส้มปลา ที่หัวมาต้มยำแหละครับผม เขาเป็นปลานวลจันทร์ เป็นเนื้อที่ปลาเลี้ยงใหญ่ไว้ที่สุดครับผม ธรรมดาก็เป็นคือปลาขาวน้ำมัน เขื่อนน้ำบานเท่าแล้วเขาจะเอาไปเพาะพันธุ์มันเลยเป็นปลานวลจันทร์ที่ใหญ่ๆ ปิ้งมาเองยังเป็นไง นี่ ปลาอยู่เขา กินปลาส้มเฉยครับผม ธรรมดาสีกินครับพริกดิบเลยก็ได้ ทางคุณได้ปลาแล้ว กินใหญ่เลย3 ชิ้นพอ เดี๋ยวใส่หน่อยคัดออก ใบตองฤดูนี้นะครับสุดยอดเลย
เดี๋ยวผมวิธีการพลิกแห
โรยพริกครับผม
ปลาอยู่ในแห อยู่ข้างในครับผม
ฝีมือดีทางคุณแน่นอน รับรองสวยงามครับผม แต่ก่อนตองเดี๋ยวเขาจะที่ห่อ ของป่าสุสนิทแหละครับผมไข่จักจั่น ห่อโจดห่อหน่อไม้แหนงหน่อไม้สิ ไข่เบิด แต่เขามาห่อผสมปิ้ง พื้นห้องเป็นสิเนาะ ระวังสุกสวยงาม
แม่หนูน้ำบกเลยว่ะ
ปลาขึ้นตัวนั้นหน้าบกเลยบ่
เอาปลาตัวนี้ขึ้นน้ำบกเลยว่ะ
ไปผสมปลาทักเลย
ปัดโธ่ ครับผม
เฮ็ด
กำที่เรียกว่าอยู่ ได้กี่กินเลย
ฝีมือไอ้ทางอินดี้นะครับ
ผลงานของการจอบบอลครับผม ฮะรอเบิ้ง ผลบักยากตัวหนึงกำลังงุ้มอยู่ ที่นี่
ปวดยากจักหน่อยนะครับถึงประมาณ
บวยว่าเดี๋ยวว่า ก็คุ้มกับผมบานรอบนี้
นี่ครับ เบิ่งเลย
โอ้โหพี่
เนี่ยก็เขียนนี่นะครับตอนนี้
เดี๋ยวลงไปก่อน
กับผลงานที่พวกนี้ ที่ถ่ายตอนแรก
ตัวนี้นะ แต่ว่ายังบ่แม่นตัวที่มันสวบแห้งๆอยู่
เนื้อมันออกมา สุกๆครับผม กินสุกๆดิบๆไม่ได้ทุกมือโรคภัยรุนแรง <laughs> สื่อว่า ตรงๆเลยนี่ หอมครับผมปลาส้มนวลจันทร์ พี่ก่อน นี่อย่างใดพอดีอู้เสียดายหนังมันเด้นี่จังว่าเอาไปตองห่อแต่ไฟเขามันคุ้มบ่ได้ครับผม เอาไปใหม่ก็ทิ้มต้องเสียดายครับ มีหอมตองพร้อม ครับต้องมาลองปลาส้มทั้งกสิณนะครับใครอยากลอง บอกเลยที่หนึ่ง มาเดี๋ยวเทสก่อน อู้ฮ้อน เลยอยู่เลย เฟิร์นหอมจะตอง ปิดปากพร้อม นี่แม่เสียดายหนังมันติดสิแม่ ได้อยู่ตัวนี้ มาชิมมาชิม เฮ็ดเป็น กับแก้มมาเถอะ นิดๆหน่อยๆครับผม
บด
บรรยากาศ
เอาตัวมันถ่าทายห้องนะยะ
ผมพอดี เนี่ยหนังมันแดงๆครับผมมันยังติก โอ้ย
ได้ปะนี่
ไหนรู้วิธีทานหรอก ปีตั้งเลยตั้งเลย
น้ำเหยียบน้ำบักขั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวอีกคำก่อน โอ้เสียบไปเลยมันหนังไหม
โอ้ยตายสิ ครับผมสวัสดีสอง Luk Esan มันไม่เกี่ยวไป
อยากกินยุบโคกยุบปลา อีหลีกินต้องเบิ้งนี่ต้องดูเลยนี่ ปลาส้มนี่ไม่จำเป็นต้องเฮ็ดแก้วครับผมพอจะมีพริกกับ ปลาส้มกับข้าวเหนียวพอแล้ว นี่แบบมันแซ่บ อย่างถูกมากเลย อุ้ย เด็ดบอกเลย
เฮ็ดให้ข่อยวะ
วิ ส่วนเฮ็ดได้เด้นี่ นี่คำเขาตุยออกสันยังบ่หอนมือ
พอดีเลยครับผมหิวข้าวครับ เมนูเห็ด ขึ้นมาตึกแหพอดี
นี่ มาพลิกตามกัน
เป็นไง เอาไปละ นี่บอกอย่างไรผม
ไม่ค่อยเผ็ดเป็นไร
ไปบอก ให้กิน
บ่หยอกคือ
เอาเดี๋ยวเลย มาลองชิมน้ำ เอาเลยเดี๋ยวสั่ง
จะทากินเท่ากับพวกนี้กันล่ะ
เดี๋ยวเอาแม่น้อง
มาเสียบเขาดีเลยยาย
ขอเกลือเล็กหน่อย
สุดยอด นี่แหละหากินยิ้มน้ำจึงแหลองริมนี่นะครับผม สุดยอดมัน เดี๋ยวบางนี่เส้นหาป่า
มันไม่เกี่ยวบอกเราวะ
เบิ่งป่าสมนวลจันทร์เบงไดเด็ดบ่
ได้ก่อนนะครับ
พริกจีน้ำหอมมาที่นี่
ไปกี้ดิเสียบ
นี่บอกเกี่ยวบัง
ก็เดี๋ยว
โอ้
โฆษณาเนี่ย
กูได้เฮ็ดติ๊กเกอร์
เกี่ยวบังไทยอินดีครับผม เกี่ยวบังชื่อเดียวกันกับช่อง
โอ้
YouTube เลย ติดตามนั้นไม่ได้ครับบื้อ
ปลูก
ขอบคุณครับ
ใส่20 บาท
เจ้าบาทมาซื้อที่บ้านครับผม
ปลูก20 บาทด้วย หามันตักกล่องก็ ต่ำหมดเลย เลย แต่ว่าแซ่บอีหลี ว่าที่กินเล่นๆว่าซั่น
โอ้ยอิ่มแห้งเขาอิ่มหน่อยเนี่ย
อิ่มเลยเดียว
มันสิกินแล้วเหลือเลย
ตึกงาน2 บาท
ขอจะช่วย
แล้วกด
แล้วเราไอ้วะ
ไม่เหี้ยหรอ
นะครับ
เอาเลยครับผมมันนี่
ดูจ้อหรอบ่
ปั่นทุนนั่นคือปั่นทุน มันแปลกอันนี้สุดยอดเลยครับ ยาวไปเอาลองน้ำกันนะ จิบใจได้บอกให้แซ่บอีหลี แก่หนาวก่อนนี่ไม่กินปลาห่อนก่อนนี่ ต้องเอาหมอกติด กระดูกมัน
ยะ ไปชื่อใบไปอยู่ข้าง
แต่ว่าปิกกี้เพื่ออุแสบครับปิกกี้
บวกตบเลย
น้ำผสมมันถือมือ
ตัวจิกินเฮ้ยแหละ มันตำให้จิกินเลยให้มัน ไม่ต้องไปงุ้มมันปล่อยมันไปซะก่อน
ไม่ฟิวกี่โดนเนี่ย หอมแดง โอ้สุดยอด จะได้หนังมันติดอย่างโทษหนังมันเหี่ยวเบิด
มันไปตลาดกัน
แซ่บอีหลีต้มนวลจันทร์นะครับผมลองเบิ่ง
อืมครับ
สามมือ ครับบอกเสือคืนน้ำ สุดยอดเปรี้ยวเผ็ด
อืมก็คืนพอดีเลย
เข้ากันเบิดเลยหอมแดงก็คืนอ่อน แดงอ่อนๆปลาตุ่มมันๆสมๆนัวๆมันๆครับผมเข้มๆหน่อยๆมันผสมครับพอดีเลย นึกว่าสิสมครับเบื้องหน้าในถุงมัน แต่ผมมักบอกสิ มันจะมีมันมีอย่างมันหลายแซ่บ โอ้ย นวล นี่นวลจันทร์ เล่นปลาขาวขีดกลางเขานะครับผม แล้วเขาจะผสมพันธุ์มันได้ให้มันตัวใหญ่ ลองหอยทางมาจับได้เลยนะจากโฆษณา
สามถึงสี่เดียว
จับไปดีป่ะ
เพราะว่าผมไม่ได้ขายฝนตกครับ
อยากบอกกันตามเองถ้ามันบานเท่านี้เราต้องห่วงเรื่องครับผม แบบมีอยากกินก็พักเลยก็สุดยอดครับผม คือต้องเอาไปเลย โอ้อยากครับ
โอ้สุดยอดเริ่มแล้วครับเผ็ด
โอ้
เฮ้ย จอเห็นหรอมาแม่กัน
ยาขึ้นจากน้ำอยู่
แกงจิ้ม เจ้าบอง
หล่อเลยเตากระบอกมา
แซ่บ นวลจันทร์นะครับผม อย่าลืมนะนวลจันทร์
โอ้ยอะ
เห็ดสมป่าแซ่บอีหลี
ปลาฉลาม
เพื่อนถึงเพิ่มเลย
นี่มันปลาฉลามมีอยู่ต้นบอล
งานน้องว่าบ่ให้กัน จิ้มให้เข้าเหมือน
ไปวันเจ้าหินแลนโดดนี่ว่าไง
น่ะดีหนาเลย
บัวขาวไปเลยแล้ว
เขาก็เหนียวเหนียวนะนี่ นะครับทรงไทยกัน อยากหาไว้บ่กินป่าเพราะว่านี่ โอ้ยกระดูกคุณแม่
เพราะว่ามันไอ้มันเคยมาบ่เฮียงน่ะแม่ไอ้ยังโทรมาถามอีกอยู่
นึกว่าหน้าผุนเนาะก็บอกว่าน้องสาถึงคนนี้เด้ออ้ายว่าเห็นเนาะ หน้าผมกับบุคคลละหม่องเนาะ
ข่อยจอบบอลอยู่ฝั่งพุ้นข่อยเลยมารับบ่ทัน
สุดยอด ไปครับผมทรงไทย แซ่บมาก เจ้าบอกว่าเขาก็แซ่บครับผม
ที่เขาจะบอกที่การเลยนะ เติมความเผ็ดได้ดี
หันมาเฮ็ดธุรกิจเก่า
ดีแล้ว
ปลาเริ่มจะมีแล้วช่วงนี้ ก็ยังตัวน้อยอยู่
โอ้ยอยู่ครับมันครับผม รู้แซ่บครับไก่ปลาอยู่ไหม มองมันยังแซ่บครับผม หยุดไม่อยู่ เนื้อแดงมันแห้งแซ่บ พริกต้องออกจีนะมั้งสิครับสุดยอด แซ่บมาก สุดยอด บรรยากาศสระน้ำ
พอเราเร่งตึกดู
โอ้ไปใส่เสียอยู่เว้ย เพียงไง สาวติ๊บเขาก็หม่องเลยแล้วครับผมแซ่บอยู่บ่
สุดยอดครับ ยำแห้งเลย
ปลานี่มันแซ่บเนาะสุ่มปลาแม่นตัวใหญ่ไหม
ที่ยังบ่เคยกินนี่มันมายะ มันมีแพ้เด้อเดี๋ยวสิไปเยี่ยมแพ้มันอยู่มึงอยู่
ตอนปลาตัวใหญ่มันจะสมแซ่บ ซ้ำนี่อิ่มสองคนหมดเลยครับ จัดไปครับผม
ได้สิไปนอนแพ้ดึงปลามันตัวมึงอยู่มันเด้
เรื่องที่การกินของแต่ละคนเพื่อกันได้นี่เด็ดพริก ใส่คำเขา ทำยังไง ตรงนึงนี่ยังเหลืออีกสองชิ้นมันนี่ครับปิ้งกับเบิดมันด้วยนะ
เดี๋ยวนะ กลางใหญ่เลยพี่
ตัวใหญ่ใหญ่แห่งมัน มันคือทรงผมนะครับ อย่างไรแห่งเด็ด คิดว่าจะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ วันเนี่ย
แต่สมัยใดได้เป็นเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เรามีเครื่องดื่มเย็นๆครับผมปิดท้ายสุดยอดเลยมันนี่ นี่ ถือแขหาปลาเก่งแต่กินเขาเก่งพร้อม แบบมาก นี่หอมแดงน้ำเอาสักก่อนลงท้าย
อย่าลืมถุงแยงเด้อบอกสุริยาวละมัน
ที่แรกปลาเนี่ยมันกลางหลายครับคนเลยบ่ค่อยนิยมตัวซุมือนี่ตัวใหญ่แล้วมันสุดยอดจริงๆเลย เยี่ยม นวลจันทร์นะ แซ่บมาก กลับบ้านแล้วครับที่นี้